สวัสดีครับ
พวกผมเป็นตัวแทนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 จังหวัดพะเยาครับ
วันนี้พวกผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่องระบบคัดแยกผลไม้สุกดิบด้วยเทคโนโลยี Computer Vision ครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 จังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำนะครับ รับเด็กด้อยโอกาส ซึ่งปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 1,054 คน และบุคลากรจำนวน 110 คนนะครับ และผู้ปกครองส่วนใหญ่ของนักเรียนนะครับ ประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับ ประกอบกับพื้นที่จังหวัดพะเยานะครับ เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ป่าเต็มไปด้วยป่าไม้ภูเขาและแหล่งน้ำนะครับ ซึ่งโรงเรียนของเรานะครับ ได้ทำการปลูกผลไม้นานาชนิด เช่น มะม่วง สตรอเบอรี่ ลิ้นจี่นะครับ ซึ่งเราได้คิดค้นโครงงานนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเนื่องจากแม่ครัวครับต้องมานั่งคัดแยกเองใช่ไหมครับ ซึ่งพวกผมอาจจะคิดว่าอาจจะได้ราคาต่ำหรือไม่ก็อาจจะได้ผลผลิตที่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ซึ่งมีโครงงานนี้เข้ามาทำให้สบายแม่ครัวมากยิ่งขึ้นครับ สะดวกสบายแล้วก็มีความรวดเร็วในการคัดแยกนะครับ ซึ่งอาจจะได้มูลค่าที่เพิ่มขึ้นกว่าที่เรานั่งคัดแยกเองนะครับ วัตถุประสงค์ของการทำโครงงานนะครับ 1. เพื่อพัฒนาระบบคัดแยกผลไม้สุกดิบด้วยเทคโนโลยี Computer Vision ครับ 2. เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของระบบคัดแยกผลไม้สุกดิบด้วยเทคโนโลยี Computer Vision ครับ
แนวคิดการทำงานของระบบนะครับ กระบวนการทำงานของระบบนะครับ ซึ่งจะแบ่งไปด้วย 2 ส่วนนะฮะส่วนที่ 1 คือ Computer Vision ซึ่งประกอบไปด้วย Raspberry Pi Webcam และ Servo ส่วนที่ 2 ก็คือชุดลำเลียงประกอบไปด้วยสายพาน controller ลูกกลิ้ง ลูกปืน มอเตอร์ และกล่องใส่ผลไม้นะครับ กระบวนการทำงานของส่วนที่ 1 ก็คือป้อนค่าสีสตรอเบอรี่ดิบ 5 ชุด และสตรอเบอรี่สุกอีก 5 ชุด และเอาผลสรุปไปให้ AI สร้างเงื่อนไขต่อไป และหลังจากนั้นจะนำโมเดลของผลไม้มาเก็บไว้ในฐานข้อมูล ส่วนเว็บแคมจะใช้ OpenCV นำวิดีโอมาแยกเป็นเฟรม แต่ละเฟรมมาผ่านโหมดสี RGB คือภาพที่ได้จากกล้องมาเก็บใส่ RGB วิดีโอ หลังจากนั้นจะกำหนดขอบเขตให้กล้องโซนขอบสีเขียว และทำการแปลงภาพจากกล้องเป็นโหมด HSV หลังจากนั้นจะนำกำหนดขอบเขตของภาพนั้น และหาค่าสีที่สูงที่สุดและต่ำที่สุดนะครับ
ส่วน Rule Code นะครับ ใช้ในการคำนวณขนาดวัตถุที่คอมพิวเตอร์เจอ ที่มีขนาดใหญ่กว่า 10,000 พิกเซล และนำภาพที่ได้มาแปลค่าสีด้วย HSV นะครับ และนำค่าสีมาทำนายด้วย Predict เพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำนาย และนำมาตัดสินใจว่าตรงกับข้อมูลที่ train หรือไม่ เมื่อคอมพิวเตอร์ทำนายจะส่งคำสั่งไปที่ servo นะครับ เพื่อปรับผลไม้ไปตามกล่องที่กำหนดนะครับ